Facebook ครับ
ไรอ้อยแห้งเฉา เพราะเจ้าไม่อยู่ ที่ทนอดสู้ เฝ้าดูเจ้า สวมแม้วงใหญ่อยู่ในเมืองกรุง เพลินกลิ่นหอมฟุ้ง ลืมบ้านมุงยาคา นา
คุณลง Facebook ไง
พี่ก็หนาวไม่น้
<laughs> เหมือนไม่พอ เดี๋ยวบีบไฟแคบ
ไรอ้อยบุญน้อยหนักหนา คงชวดชมเจ้าแล้วแก้วตา อ้อยแห้ง
ๆอันนี้ขนาดเหลือเกินแหละ
ให้แฟนกลับคืน
พี่ต้องอีกทีนึง
ไม่เลยนะ ถ้าท่านวินัยในท่านนี่ไม่เลยนะ
ไม่ สวยใช่ไหมล่ะ ฟังนำให้หน่อยสิ
หนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือ
ขอคู่เขา
อ่า ไม่โน่นโน่นโน่น แล้วมันยังเงียบไหม
ฮะ <laughs> เอาเพลงอะไรครับขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยครับ
อ๋อ ขอเพลงหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือ
คุณจะร้องคู่กับใครครับ
อ๋อพอดีมีสาวๆเขา
อ๋อ
เห็นว่าเงียบเหงาว้าเหว่นะก็อยากจะร้องเพลงเป็นเพื่อนเขานิดหน่อย
อ๋อ อันนี้ผมลง Facebook นะครับท่านลง Facebook ครับ
<laughs> ไม่ได้นะครับ
ไม่ได้แล้วช็อตที่แล้วผมก็โอเคแล้วอันนี้ไม่ได้เลยนะครับ
<laughs> โอเคใช่ไหมครับ
โอเคครับ
โอเคครับ
โอเคครับครับ
ไรอ้อยบุญน้อยหนักหนา คงชวดชมเจ้าแล้วแก้วตา